นี่ค่ะ ปลูกผักในรังโฟมนะคะ คะน้านะคะ คะน้า กระชายนะคะ กระชายที่ปลูกในกระถางเนาะ ใบเขาเริ่มเหี่ยวแล้วค่ะ ปลูกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะเพื่อน ตรงนี้ก็เป็นผักชีใบเลื่อย และนี่ก็เป็นมะนาวแป้นดกพิเศษที่เราเพาะด้วยเมล็ดนะคะ จริงๆปลูกได้เยอะกว่านี้เนาะ แต่ว่าโดนหนูบ้างนะคะ มากัดกินเนาะ ส่วนนี้เป็นยาสมุนไพรบ้านๆนะคะ ได้มาจากต่างจังหวัด หัวแดงค่ะ ว่านหัวแดง นี่ค่ะ ว่านหัวแดงนะคะ บ้านสวนจำชื่อไม่ได้ บ้าน บ้านสวนก็เลยใช้ว่า อ่า ใช้ชื่อว่านหัวแดง เดี๋ยวต้องรอถามแม่ดูอีกครั้งเนาะ ถามยายดูอีกครั้ง ส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรอะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ไปหาขุดมานะคะ แถวนี้แหละ เอามาปลูกในกระถาง โซนนี้ก็จะเป็นผักชีใบเลื่อยซะส่วนใหญ่นะคะ